หลังจากที่คุณข้าวฟ่างและคุณนัตตี้ได้เปิดสัมปทานคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความสำเร็จถึงแม้ว่าจะอยู่ตรงหน้า แต่ก็ยังมีอุปสรรคที่มาขวางกั้น ทั้งคู่จะต้องทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คืออยู่ที่บ้านลองทำเองแล้วคราวนี้มัน มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราไม่มีความรู้เราไม่ใช่นักธุรกิจเราไม่รู้ว่าเขาทำงานแบบไหนนะครับก็เลยอยากอยากเรียนรู้ ก็ได้ขน สำมะโนครัวมาอยู่ที่ ปทุมธานี มามาเรียนรู้งานอยู่สามเดือนก็ ยังไม่เป็นงานนะครับ คือ งานมันต้องใช้เวลาใช้เทคนิคต่างๆนะครับแล้ว เราก็ต้องหาประสบการณ์ ตอนนั้นรู้สึกท้อครับ อ่า รู้สึกท้อแบบว่า จากสามเดือนแล้วอ่ะ คือเงินมันไม่มีแล้วครับตอนนั้นมันไม่มีรายได้เข้ามา ไม่รู้จะทำไงก็คิดกับแฟนว่า เรากลับไปตั้งหลักใหม่ไหมคือ มันไม่ไม่มีเงินแล้วเหลือ เจ็ดร้อยอย่างเงี้ย เราจะเอาไหนกินกันอะไรเงี้ย
แล้วมีวันหนึ่งพี่หมอก็เลยเรียกไปคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราไปฝึกงานสามเดือนเราถึงไม่มีเงินไม่มีรายได้เลย อ่าพี่หมอก็เลยชี้แนวทางให้นะคะโดยที่ให้เราฝึก ฝึกพูดเองฝึกบรรยายเองตั้งแต่แรกแล้วพี่หมอก็จะบอกว่าอ่าให้พูดยังไง ปรับปรุงยังไง ให้พูดไปในแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เหลือเงินติดตัวเจ็ดร้อยบาท เงินเติมน้ำมันไม่มีเลยครับจะออกไปนี้ต้องคิดก่อนแล้วจะไปหาใครดีไปแล้วนี่ต้องคือ เราต้องไปปุ๊บเราต้องขายของได้พูดง่ายๆเนาะอ่า คราวนี้ ลุงแกก็แนะนำแล้วก็ให้ไปติดตาม ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะครับเราก็ไปทำตามที่ลุงบอกผมก็ขั้นต้นเลยผมไม่คิดว่า มันจะได้เงินเยอะ ผมก็ตีไว้แค่ ลุงผมขอเดือนละสามหมื่นพอแค่ครึ่งเดือนนะครับ สามหมื่นมันมันมาแล้วครับ พอสามหมื่นผ่านไปละก็ได้ห้าหมื่น ขยับขึ้นมาเป็นเรื่อยๆจนถึงแสนครับต่อเดือนนะครับ ก็มีตอนนี้ก็มีลูกค้า เยอะนะครับทั้งลูกค้าประจำทั้งลูกค้าออนไลน์ ออฟไลน์ออนไลน์ครับเข้ามาเยอะเลยช่วงนี้ ก็ หลังจาก ที่หลุดจุดนั้นมาได้ รู้สึกมัน โล่งอกเลยครับยกเหมือนยกภูเขาจากอกเลยครับมันแบบว่า เราถ้าไม่ได้ ลุงเขียวมาช่วยนี่ก็คือ มันยังไงก็ต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่าเราไม่มีแล้วไม่มีใครช่วยเราได้เพราะต่างคนก็ต่างมีภาระ อ่าถ้า ไม่มีรายได้เข้ามาเหมือนเรา ไปเพิ่มภาระให้ลุงนะครับให้ลุงเขียวนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ คือกลับกันคือว่าลุงเขาให้ไปอยู่ด้วยเขาสอนงานให้เราเป็นงาน ให้เรามีรายได้นะครับ ผมก็รู้สึกตื้นตันใจมากต้องขอบคุณลุงเขียวมากครับ กับป้าติมนะครับ กิ่งทองใบหยกนำโชคนี่ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่บริษัทครับมันเป็นเหมือน ครอบครัวนะครับ คนเรานะครับคือ อยู่แต่ละภาคที่มาเจอกันนะครับคือไม่ใช่พี่น้องกันแต่ก็รักกันเหมือนครอบครัวมีอะไรก็แนะนำกันพึ่งพาอาศัยกันแบ่งปันความรู้กันครับคือมีอะไรก็ บอกต่อได้ทำแบบอันไหนผิดถูกก็สามารถ แนะนำ เรียนรู้ ให้ประสบการณ์ แต่ละคนที่เข้ามาใหม่หรือเก่านะครับให้มีความรู้เท่ากันหมดสามารถเอาไป ใช้ ชีวิตประจำวันได้นะครับ คนที่เข้ามาเรียนรู้นะครับอยากจะ เป็นนักธุรกิจหรือว่าอยากจะมีรายได้ ส่วนตัวหรือว่าเป็นรายได้ของครอบครัวนะครับคือที่นี่รับเปิดสอน ให้มีออกไปปุ๊บมีงานทำนะครับ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวให้กับชีวิตตัวเอง อย่างมั่นคงนะครับ สำหรับผมเองก็ ไม่มีความรู้มาเลยครับก็มาเรียนรู้ที่บริษัท กิ่งทองใบหยกนำโชคนะครับผมก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับ ในด้านนี้ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจด้านการเกษตรนะครับแนะนำเลยครับที่บริษัทกิ่งทองใบหยกนำโชคครับสวัสดีครับ
จากวันที่เหลือเงินอยู่เพียง เจ็ดร้อย บาท ด้วยความพยายามของคุณข้าวฟ่างและคุณนัตตี้ อีกทั้งยังได้รับการช่วยเหลือจากรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ จึงทำให้ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด
ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขายไม่มีใครตายเพราะความมุ่งมั่นไม่มีใครชนะถ้าไม่ฝ่าฟันถ้าเราไม่ยอมแพ้มันความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกล